สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ มาทักทายกันอีกแล้วค่ะ ยังคงอยู่ในครัวคือเก่าจ้ะก่อนที่จะไปเฮ็ดอาหารเย็น มื้อนี้แม่นุชมีเมนูเขียวหวานกับไข่เจียวจ้ะ ก่อนที่จะไปเฮ็ดอาหารเย็นแม่นุชก็ขอมาเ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 มาจักนิดหนึ่งก่อนเนาะมื้อนี้แม่นุชจะหยิบเรื่องอัตราค่าแลกเปลี่ยนเงินของ Norwegian Kroner เนาะประเทศนอร์เวย์ใช้เงินสกุลโครนนะ Norwegian Kroner ก็อาจจะเหมือนเดนมาร์กหรืออีหยังก็จะเป็นเงินสกุลโครนคล้ายๆกันเนาะจ้ะแต่ว่าอัตราแลกเปลี่ยนก็จะแตกต่างกันอยู่นิดนึง หลายๆ คนก็มักจะถามว่าอัตราแลกเปลี่ยนสมัยก่อน5บาทเนาะเขาก็จะถามว่าเงินโครนอันอัตราแลกเปลี่ยนเท่าใดแม่นุชก็จะตอบไปว่าอันหนึ่ง Norwegian Kroner เนี่ยเท่ากับ5บาทสมัยก่อนเนาะเขาก็แค่นั้นเองเหรอบ่ได้ใช้เงินยูโรติบ่หลายคือเงิน US ติอัตราแลกเปลี่ยนบ่หลายคือเงินปอนด์ติเขาก็มีแอบแบบแค่นั้นเองเหรอแค่นี้เองเหรอแฮงตอนนี้1โครนเท่ากับ 3.5เนาะจ้ะแฮงแบบสงสัยจะแลบลิ้นใส่พร้อมพุ่นละอิหยังคือน้อยโพดน้อยโพดเพิ่นก็สิคิดว่าจั่งซั้นเนาะแต่แม่นุชก็ว่ามันก็บ่มีประโยชน์อิหยังที่เราจะไปนั่งอธิบายเขาอธิบายอันถึงเรื่อง GDP เศรษฐกิจมวลรวมeconomy อิหยังก็ว่ากันไปคงบ่มีประโยชน์ที่สิไปเว้าอิหยังเนาะแต่แม่นุชก็สิบอกว่าแต่ละประเทศเนาะจ้ะเราสิมาเบิ่งแค่ว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราของเขาว่ามันคือน้อยแท้มันคือหลายแท้มันคืออิหยังบ่ได้เดะจ้ะเราต้องเบิ่งกันไปหลายๆอย่าง ประเทศนอร์เวย์เฮ็ดงานเป็นชั่วโมงเด้อจ้ะอัตราค่าแรงขั้นต่ำแม่นุชก็จำบ่ได้ว่าเท่าใดแต่เอาคร่าวๆก็แล้วกันนะจะประมาณที่มื้อนั้นแม่นุชเข้าเมืองไปถามน้องในร้านขายของถามว่าอยากเฮ็ดงานบ่ลองมาสมัครบ่แม่นุชก็ถามน่าจะน้องเขาบอกว่า160กว่าแม่นุชว่าน่าจะร้อยประมาณ169โครนนี่แหละเนาะจ้ะสำหรับค่าแรงขั้นต่ำแบบพื้นๆทั่วไปเฮ็ดงานตามร้านขายของอหย่างประมาณนี้ก็คือตกเป็นเงินบาทไทยเนี่ยประมาณ591บาท50สตางค์นะจ๊ะต่อ1ชั่วโมงนะคะบ่แม่นแบบคนทางนี้จะคิดค่าแรงกันเป็นชั่วโมงเนาะบ่คือบ้านเฮาแล้วก็เบิ่งกันไปถึงว่านี่จ้ะโค้กขวดเนี่ย500มิลลิลิตรเนี่ยราคาเท่าใดซื้ออยู่ประเทศอื่นแม่นุชก็บ่ฮู้ว่าเท่าใดแต่อยู่นอร์เวย์เนี่ยโค้ก1ขวดแบบนี้ค่ะ500มิลลิลิตรเนี่ยอยู่ที่ 19.90 โครนหรือว่าคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ69.65เนาะก็ตีซะ70 บาทนะจ๊ะโค้กขวดหนึ่งแค่500มิลลิลิตรนี่เด้ นั่นล่ะจ้ะ คนส่วนมากอยู่ทางนี้ก็เลยเวลาไปเฮ็ดงานก็จะเอาข้าวเอาน้ำไปกินนำเนาะจ้ะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เฮ็ดงานเนี่ย เขาเฮ็ดงานกัน 7.5 ชั่วโมงเนาะ ถือว่า 100% มีเวลาเบรกแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ คนทางนี้จะพักเที่ยงแค่ครึ่งชั่วโมง ก็เลยจะนิยมมีห่อข้าวไปกินนำ หรือเอิ้นกันว่า matpakke เนาะ ก็เลยจะแพ็คอาหารจากบ้านไปกินนำ ถามว่ามีแคนทีนบ่ มีจ้ะ แต่ว่ามันบางทีแบบเวลามันน้อยอิหยังประมาณจั่งซี้ แล้วก็เอาไปกินแบบเนี้ยจะถูกกว่า คนทางนี้ก็เลยจะนิยมห่อข้าวไปกิน ห่อน้ำไปกินเวลาออกข้างนอกเนาะจ้ะ จะประมาณนี้ แม่นุชก็บ่ได้อธิบายไปดอกว่า เออ เฮาต้องไปเบิ่งเรื่องเศรษฐกิจมวลรวม เรื่องนู่นเรื่องนี่ เรื่อง มันก็บ่มีประโยชน์ที่จะอธิบายเนาะ แต่ละประเทศก็แตกต่างกันแหละ แม่นุชว่าเฮาสิไปมองแค่ว่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินคือหลายแท้ โอ้ย มีเงินแค่นี้ได้เงิน เฮาต้องไปมองเบิ่งว่าค่าแรง ค่าใช้จ่าย ค่าซื้อของอันนู้นอันนี้อันนั้น มันต้องเอามาคำนวณรวมกันว่า มันถึงจะบอกถึงอัตราค่าครองชีพได้เนาะ บ่แม่นสิมองว่า โอ้ย สมัยนั้น 5 บาทเขายังเบะปากใส่ ตอนนี้ 1 โครน 3.5 แต่อย่าลืมว่า 10 กว่าปีที่แล้วน่ะ ที่ 5 บาทน่ะ คุณซื้อแตงกวาหนึ่งลูก 9 โครน 45 บาทเนาะจ้ะ แต่ว่าแตงกวาหนึ่งลูกนะตอนนี้ แม่นุชจำคร่าวๆ กันแล้วกัน น่าจะประมาณ 21 โครน หรือ 73.5 บาทนะคะ แล้วก็เวลาที่เฮาซื้อขวดแบบนี้มา บางคนบอกเอาไปหยอดคืนก็ได้เงิน แน่นอนล่ะค่ะ นั่นมันเป็นวิธีการลดขยะอย่างหนึ่งของนอร์เวย์ หมายถึงว่าโค้ก 19.90 โครนขวดนี้นะคะ เฮาสิจ่ายเหมือนจ่ายค่ามัดจำขวดนั่นแหละค่ะ ไปในนี้น่ะอยู่แล้ว 2 โครน เพราะว่าเนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีราคาบอกไว้ ถ้าเฮาไปหยอดคืน เฮาก็จะได้เงินคืนมา 2 โครน จะรับเป็นเงินสดหรือว่าเป็นเอาไปแลกอาหารในซูเปอร์ก็ได้ คือหมายถึงว่าเฮาซื้อโค้กมาหนึ่งขวดเนี่ย สำหรับขวดน้อยแบบนี้ก็คือหมายถึงว่าเฮาจ่าย deposit เฮาจ่ายค่ามัดจำขวดไป 2 โครน เป็นการเหมือนว่าซื้อมาแล้วบ่เอาไปถิ่ม แต่ถ้าเฮาไปเก็บมาจากข้างทางหรืออิหยังนั้น โอเค ถือว่าเฮาได้เหมือนเป็น เฮาได้เงินจากการขายขวด แต่ถ้าเฮาซื้อมาแบบนี้แล้วเฮาเอาถิ่มไป หมายถึงว่าเฮาเสียเงิน 2 โครนเด้จ้ะ หรือว่า 7 บาทเนาะ เพราะว่าเวลาซื้อก็เหมือนจ่ายค่ามัดจำขวดไปแล้ว ถ้าขวดใหญ่แบบนี้นะคะ ขวดใหญ่ 1.5 ลิตร แม่นุชจำบ่ได้ว่าราคาจักบาท แต่ว่าโตขวดพลาสติกที่อยู่ประมาณ 3 โครนเนาะจ้ะ ก็ 10 บาท 50 สตางค์นะคะ เวลาเอาไปหยอดคืน เฮาก็จะได้เงินส่วนที่เฮาจ่าย เหมือนค่ามัดจำขวดอันนั้นกลับคืนมานั่นเอง ถือเป็นการลดขยะไปในโต แต่ถ้าเฮาไปเก็บมา แบบเฮาทำงงทำงานหมู่เฮ็ดงานเขาบ่เก็บเขาบ่เอาเขาลืมแล้วเฮาถือมาบ้าน หรือว่าสามีแม่นุชไปเฮ็ดงาน ตอนแรกๆนางก็อายนั่นล่ะแม่นุชก็บอกนางว่าเออเธอบางเทื่อหมู่หม่องเฮ็ดงานเขาอยู่เมืองอื่นเขามาเขาก็บ่เก็บขวดกลับแม่นุชก็บอกก็เก็บมานะเธอบ่ต้องอายดอกหลังๆนางเก็บมาถุงบักใหญ่เลยจ้ะขวดบ่ต้องไปอายแม่นุชบอกจั่งซี้สอนนางนางก็เก็บมาทุกรอบเนาะนั่นล่ะจ้ะแม่นุชก็มาเมาๆเว้าๆให้ฟังว่า ประเทศประเทศหนึ่งเฮาสิไปเบิ่งเขาแค่ว่าอัตราค่าแลกเปลี่ยนเงินตราบ่ได้จ้ะมันต้องมองไปถึงเศรษฐกิจมวลรวมนู่นนี่นั่น คุณภาพชีวิตอิหยังเอ่ยนอร์เวย์ก็ถือว่าโอเค ประเทศหนึ่งเนาะจ้ะเรื่องการรักษาพยาบาลอิหยังก็เด็กน้อยสำหรับเด็กน้อยสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ก็คือฟรีเบิดเลยจ้ะฟรีในที่นี้หมายถึงว่า คุณบ่ต้องจ่ายเลยแม้แต่โครนเดียวนะคะสำหรับเด็กน้อย หรือว่าตอนลูกสาวแม่นุชคลอดออกมาก็ต้องไปหาหมอไปหาอิหยังอยู่อันออสโลเขาก็ออกให้ฮอดค่าเครื่องบินค่าโรงแรมคือค่าอาหงอาหาร ทุกอย่างรัฐบาลจะ support เบิด ยกเว้นค่าเฮ็ดฟันที่แพงแพงแสนแพงเดี๋ยวแม่นุชก็จะมาเว้าในคลิปต่อๆไปเนาะโอเคจ้ะแม่นุชก็มาเว้าเรื่องอันอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราของนอร์เวย์เนาะแล้วก็เรื่องว่าขวดเนี่ยมันมีมูลค่าเนาะจากที่เฮาจ่ายเงินมัดจำไป เพราะฉะนั้นอะซื้อมาแล้วก็ต้องเอาไปหยอดกลับคืนที่ทิ้งไปบ่ได้ก็ถือเป็นการควบคุมขยะพลาสติกนั่นเอง โอเคแม่นุชก็มาเมาๆเว้าๆให้ฟังเนาะจ้าก็หวังว่าจะมีประโยชน์นิดๆหน่อยๆเนาะจ้ะนั่นแหละแม่นุชก็ฝากไว้เลยละกันจ้ะช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะเข้ามาคอมเมนต์ก่อนจากไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มื้อนี้แม่นุชก็จะไปเฮ็ดกับข้าวละจ้ะสามีบอกหิวข้าวมื้อนี้เพิ่นนาง request แกงเขียวหวานกับไข่เจียวมาแต่นางก็บอกว่าชัดไข่เจียวไข่เจียวนางว่าจั่งซี้นางสิกินไข่เจียว <laughs> โอเคแม่นุชก็ล่ำลาไปเท่านี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บายค่ะ บาย